ไอ้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้ผมนะคิวช็อปจะมาโปรโมทเซิร์ฟ WARZ Skyz Return นะ มาดูกันว่าสมัครใหม่แจกอะไรบ้างนะมาดูเรื่องตัวละครเลยนะฮะ แล้วก็ตัววายโอธรรมดานะ ตัวนี้ก็เป็นนะ ตัวธรรมดาซื้อพีจีฟรี ซื้อฟรีครับ ก็ซื้อไป นะฮะไฮไลท์ของเซิร์ฟนี้เลยนี่ครับ มาบิน กับเมอร์ซี่ ฟรีครับไฮไลท์เลย ดูฮะก็ดู มาตั้งอะไร เออเซิร์ฟนี้ตั้งชื่อภาษาไทยไม่ได้นะ ดูฮะ อ่ะไม่ได้ แบบนี้ฮะ อ่ะได้อ่ะไม่ได้ อ๋อมีชื่อซ้ำแล้ว อีกรหัสหนึ่งผมซ้ำกับตัวนี้อยู่ไง เพราะอีกรหัสหนึ่งผมใช้คิวช็อปเหมือนกันเพราะอันนี้ผมรหัสผมมาโปรโมทเฉยๆ นี่ฮะสมัครใหม่ แจก อี เอ็กซ์ หนึ่งอัน เอ เอ สิบสอง มาดูภายใน map ก่อนนะฮะ มี map ก็มีทั้งหมดกี่ map เนี่ย map แรกเลยนอราดบล็อกนิว แบบนี้อะไรไม่รู้โคโลราโด แล้วก็ อีโค ฟอร์ตี้โนโอนฟอร์ตี้โนสไนอันนี้มินิโคโล เพนบอลเซฟโซนแล้วก็ซินสโมนะฮะเซฟโซนนี้ไว้แลกของนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกมครับไปเลย เดี๋ยวจะดูเรื่องของร้านค้านะฮะ รอสักครู่ครับ อ่า หลุดครับขออภัยแป๊บนึงครับ อ่ะเราก็กลับมาใน safe zone แล้วนะฮะ หน้าตาของ safe zone ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เซตก๊อตนี่เติมพันเก่านะฮะพันใหม่ก็ เซตพอครับ แอดเอสซี ต่อก่อนนะฮะ มาดูเรื่องของร้านค้าของที่ขนม นี่ฮะสมัครใหม่แจก หนึ่งแสนสองร้อยยี่สิบเก้า จี ซี อันนี้เซ็ตห้าร้อยนะฮะในเดือนนี้ ซื้อจากแอดมินนะฮะ แล้วก็คนที่ซื้อแล้วเขาเผื่อเขามาดูได้ ปืนเริ่มต้นก็ไม่กี่บาท วี เอส ไฮไลท์ วี เอส เซิร์ฟนี้แรงครับ สิบ จี ซี ครับ เอ ดับเบิลยู เอส ซี อ่าก็สามหนึ่งกับหนึ่งบาทครับ เอ็ม หนึ่งนี้ก็แรงพอใช้ได้นะครับ ไอ้ไอ้ปืนพวกนี้ปืนฟาร์มนะ ฟาร์มอันนี้ฟาร์มฟาร์ม น่าน่าจะฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ไม่ค่อยดูไปนะครับ มีอะไรบ้างฮะ นี่ปิกาจู พี เอส ขาว แอล เอส มาสดานี้แรงมากฮะมันไม่แรงมันก็ไม่เชิงแรงแต่มันยิงเร็วนะฮะ นี่ฮะฮันนี่น้ำนี่ฮันนี่น้ำแล้วก็นี่ ฟาร์มนะฮะอันนี้ฟาร์มครับ ฟาร์มครับ ฟาร์มได้นะฮะฟาร์มครับฟาร์มครับ ร่วงเป็น เป็นไงบ้างแรงครับห้า จี ซี ครับ จี ซี เขาแจกมาชาตินี้คงก็ใช้ไม่หมดนะเติมก็ได้แค่เติมห้าสิบ วันเสาร์ที่ก็ได้สิบสองล้านแล้วครับ อย่างนี้ฮะเติมห้าสิบบาทชาตินี้ จี ซี คงใช้ไม่หมดหรอกครับ อาวุธตีไปดู นี่ฮะ สนับมือบาดาบูม ดูนะสิบ จี ซี เองครับ ไอ้พวกนี้ฟาร์มเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่ครับซื้อเลยครับลาเซอร์นะฮะ อันนี้น่าน่าจะฟาร์มเปล่านะมีอยู่อันนึงน่าจะมีคน donate มาน่าจะฟาร์มฮะ ชุดก็ไปดู ฟาร์มนะฮะพวกฟาร์มนะฮะ ดูครับ พวกนี้น่าน่าจะ damage เท่ากันหมดเลยนะไอ้พวกนี้นะไอ้พวกของหนึ่งดอลลาร์หนึ่ง จี ซี นะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจครับ เซ็ตเซ็ตโชก็มีนะฮะ เซ็ตเดลเดลนี่น่า น่าจะฟาร์มนะ เอาย่อยแล้ว อ่า รอคู่ค้างครับ รอคู่นะครับ อ่ะมาแล้วฮะไปดูกันต่อครับ นี่นะฮะ แล้วก็หน้าตาก็แบบนี้นะฮะ หมวกรักแม่ มีครับ เซกาแลตครับ มีครับ กระเป๋าลิงฟาร์มนะฮะ อันนี้ฟาร์ม อันนี้เติมร้อยห้าสิบครับ เซ็ตเก่านะร้อยห้าสิบเก่าอันนี้ฟาร์มครับ ฟาร์มครับ สปาย ดี เอ็กซ์ หนึ่งต่อสามอันครับ หนึ่งดอลลาร์ครับ บังเกอร์ นี่ฮะ ตู้ ตู้ก็แพงหน่อยฮะ กล้องอันนี้ก็เซิร์ฟนี้ก็ถือเป็นอะไรฮะ เซิร์ฟ เซิร์ฟอื่นนี่เข้า เข้าร้านค้ามาไม่ ไม่มีซื้อกล้องนะ เซิร์ฟนี้มีนะ ดาบลาเซอร์ฮะ เราลองวัดน้ำใจคนนี้หน่อย พี่ครับ พี่ครับ ขอของหน่อยได้ไหมครับ พี่ครับ พี่ให้ผมจริงเหรอครับ พี่เดินมาตรงนี้หน่อยครับ พี่ชื่ออะไรครับ ผมคือผู้เล่นเริ่มต้นนะพี่ ผมขอของได้ไหมพี่ พี่ให้อะไรผมมาโอ้ยพี่ ขอบคุณมากนะพี่ ผมไม่มีใครเคยให้ผมเลยพี่ พี่ชื่ออะไรเหรอพี่ พี่ พี่ พี่อยากออกหน้ากลุ่มไหมพี่ พี่อยากออกคลิปหน้ากลุ่ม พี่โดเนทของให้ผมด้วยพี่ พี่จุดทอครับ ก็ของหน่อยได้ไหมครับ พี่จุดทอครับ พี่ไม่อยากออกกล้องเหรอครับ พี่ครับ โทษ ขอโทษ โทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ครับ พี่ครับ พี่ขอบคุณครับ พี่ครับ โอ้ย พี่ให้นี่ฟาร์ม โอ้ย พี่รอดูหน้ากลุ่มเลยฮะ พี่รอดูหน้ากลุ่มนะฮะ พี่ได้ออกกล้องแน่พี่ พี่ให้ผมแค่นี้เหรอพี่ โอ้ พี่ขี้งกเลยอ่ะ พี่มาให้หมดขัง พี่เอา เอ ดี พี่มาเลยพี่ ผมคือผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยพี่ พี่กา พี่ให้ของผมไปได้ไหมกราบ เฮ้ย มึงอ่ะ เอาของมาหน่อยดิ <laughs> ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วกันนะ ก็เจอใครอยู่ในนี้ก็ ถ้าพูดหยาบพูดรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ เจอกันหน้ากลุ่มนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ